สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่เกม Minecraft เหมือนเดิมแล้วอีกแล้วนะครับ ก็ห่างๆไปนานเลยนะครับ กับเซิร์ฟเซิร์ฟกับเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่แอดมินคนเดิมนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้ดีกันอยู่แล้ว แอดมินทำไมจมดินวะ นี่คือเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ที่แจกของฟรีก็ไปทางนี้เลยอ่ะ ทางนี้คือที่แจกของฟรีนะครับ นี่ก็แจกของเด็กนะครับ ผมใส่ชุดเกราะ อย่างอื่นทีหลังนะครับ ก็เลเวลก็กดตรงนี้เอานะครับ ของก็กดเอาได้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นทางวาร์ปนะ ทางไปวาร์ป นะครับ เออแอดเพิ่งเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะ น่าจะเปิดนะครับ ตอนนี้เพิ่งเปิดเลยนะครับ อืม ไปวาร์ปนะครับ กำลังทำกันอยู่นะครับแอดมินนะครับ ทางนี้ทางไปไหนเอ่ย โดเนท นะครับ นี่ก็แอดมินนะครับ โอ้ไปไหนล่ะ <coughs> นี่คือแอดมินใหญ่นะครับ อันนี้คือแอดมินใหญ่ นี่คืออะไรนะ ผู้ดูแลนะครับ นี่ผู้ดูแล ทั้งหมดนี่คือแอดมินเซิร์ฟนะครับ ติดต่อได้ ถ้าจะเติมเงินติดต่อได้คนกลางนะครับ สองคนนี้คือที่ปรึกษานะ อืม นี่ก็อะไรอ่ะ ไม่รู้ อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ นี่ก็อะไรอ่ะ เป็นเพื่อนคุณ เพหนึ่งอืม เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะว่าเซิร์ฟนี้จะเปลี่ยนอะไรอีกนะ เออ อะไรเนี่ย แลกของ เอ็น พี ซี นะครับ ทำหรือยังเอ่ย ยังแน่นอน นั่น ยังเลยครับ เซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดนะ อืม แอดมินตอนนี้กำลังสร้าง วาร์ปที่อะไรพวกนี้อยู่นะครับ อืม เดี๋ยวผมก็ต้องติดต่อทางแอดมินอีกหลัง ที่หลังนะครับ ก็ทุกอย่างหายไปเลยอ่ะ ที่จริงผมเป็น staff นะ เดี๋ยวเขาติดต่อที่หลังนะครับ อืม โอ้ย อาหาร อันนี้ผมเก็บมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ ถ้ามีอะไรติด ถ้ามีอะไรเพิ่มขึ้นเดี๋ยวผมก็จะอัดไปเรื่อยๆนะครับ เซิร์ฟนี้ก็แอดมินใจดีนะครับ ขอขอได้ทุกอย่างนะครับ แต่อย่างหนึ่งห้ามขอยศนะครับ ห้ามห้ามขอยศห้ามขอ วี ไอ พี นะครับ ขอของได้ห้ามขอห้ามขอของบวกพันนะครับทั้งสิ้นนะครับ ขอของธรรมดาสร้างบ้านอย่างเงี้ยได้นะครับ เป็นพวก redstone นะ เออ redstone พวกเกี่ยวกับวงจรอะไรพวกเนี้ยเออ แล้วแต่คุณเลยคุณจะขออะไรห้าม ห้ามบวกพันห้ามยศนะอืม เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวรอเจ้าของเซิร์ฟเขาตั้งบอกว่าเติม เท่านี้ได้เท่าไหร่เท่านี้ เติมเท่านี้ได้อะไรบ้าง เท่านี้ได้อะไรบ้างนะครับ ก็เซิร์ฟนี้มันเพิ่งเปิดนะครับ อืม โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ แค่มาโปรโมทเซิร์ฟเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี เซิร์ฟไว้ข้างล่างคลิปนะครับ อันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ